ยองแจ ยุนซอบินบินมาไทยเปิดคอนเสิร์ตที่ภูเก็ตแฟนคลับยิ้มแก้มปริดีต่อใจสุดๆ เฉลิมฉลองอย่างอลังการกับงานกิจกรรมสุดพิเศษส่งท้ายปีอย่าง Carnival Xmas Magic 2024 ของเมืองไฟ Carnival Magic ที่ได้รับการยกย่องระดับโลกในเรื่องความสวยงามตระการตา เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ยิ่งใหญ่ ขบวนพาเหรดสุดหรรษาและคอนเสิร์ตสุดประทับใจของศิลปินจากประเทศเกาหลีใต้ ยองแจ ยุนซอบินที่ขนเอาความสุขมามอบให้แฟนๆ ได้อิ่มใจท่ามกลางอาณาจักรเมืองไฟ Kingdom of Light ที่ประดับด้วยแสงไฟกว่า 40 ล้านดวงในวันเสาร์ที่วันที่ 14 ธันวาคม 2567 ณ คานิวาลเมจิกภูเก็ตภายในกิจกรรม Carnival Xmas Magic 2024 เริ่มเปิดงานด้วยพาเหรดชุด River Carnival ขบวนพาเหรดสุด glam ที่พาทุกคนที่มาร่วมงานเข้าสู่โลกแห่งความมหัศจรรย์ พร้อมโชว์สุดอลังการที่หาชมที่ไหนไม่ได้ ซึ่งพาเหรดในงานจัดเต็มด้วยความสนุก สีสันแสงไฟและการเคลื่อนไหวสุดพริ้วเข้าธีมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีได้อย่างยิ่งใหญ่ต่อด้วยกิจกรรม Say Hi Greeting in Stadium กับสองหนุ่มสุดฮอตอย่างยองแจ ยุนซอบินงานนี้ทำเอาผู้โชคดียิ้มแก้มปริมีความสุขก่อนจะมาถึงกิจกรรมสุดพิเศษฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสและพลุอบไม้ไฟสุดตระการตา ในการแสดงที่มีชื่อว่า Magic Starlight Spectacular โดยภายในงานมีกิมมิคพิเศษร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสไปด้วยกันกับคทาวิเศษพร้อมๆกับยองแจ และมาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกับซุปเปอร์แฟนคอนเสิร์ตของยองแจที่ควงยุนซอบินมาสร้างความสนุกและเรียกเสียงกรี๊ดตลอดช่วงการแสดง เรียกว่านอกจากจะทำให้แฟนๆหายคิดถึงแล้วยังมีช่วงเวลาพิเศษกับศิลปินคนโปรดในช่วงเทศกาลแห่งความสุขปลายปี กิตติกรคิ้วคชากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทคานิวาลเมจิกจำกัดกล่าวว่าเดือนแห่งความสุขนี้คานิวาลเมจิกอยากให้งาน Carnival Xmas Magic 2024 เป็นที่รวมทั้งความสนุกและความตื่นตาตื่นใจกับการแสดงโชว์สุดพิเศษมากมายพลุสุดยิ่งใหญ่และเมืองไฟสุดอลังการ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศในสิ้นปีนี้ โดยมีความพิเศษเพิ่มขึ้นได้เชิญศิลปินชื่อดังในวงการเคป๊อปอย่าง ยองแจและยุนซอบินที่มีความสนุกสดใสเหมาะกับคานิวาลเมจิกมาร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสในวันนี้ด้วยแฟนๆ น่าจะตื่นเต้นกับกิจกรรมครั้งนี้เพราะเป็นครั้งแรกของทั้งสองหนุ่มที่ได้มาร่วมงานที่จังหวัดภูเก็ต ด้วยกระแสเคป๊อปที่มาแรงอย่างต่อเนื่อง ทางคานิวาลเมจิกจึงได้ศิลปินชื่อดังในวงการเคป๊อปอย่าง ยองแจและยุนซอบิน ที่มีความสนุกสดใสเหมาะกับคานิวาลเมจิกมาร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของทั้งสองหนุ่มที่ได้มาร่วมงานที่จังหวัดภูเก็ต เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาดูโชว์ของทั้งสองหนุ่มที่เตรียมมาให้แฟนๆ และชาวคานิวาลเมจิกโดยเฉพาะด้วยนะ ในงานคานิวาล Xmas Magic วันที่ 14 ธันวาคม 2567 นี้นะครับ